ล่าความจริงช่วงนี้นะคะเกาะติดปฏิบัติการพลิกแผ่นดินไล่ล่าคนร้ายที่ไปบุกยิงตำรวจขณะจับกุมยาเสพติดนะคะหนีถึง3วัน3คืนค่ะหนีตั้งแต่สวนยางพาราเข้าไปในไร่อ้อยระยะทางรวมกัน2กิโลเมตรสุดท้ายหนีไม่รอดจนมุมนะคะถูกยิงแล้วก็ถูกจับในที่สุดค่ะไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกันหน่อยคุณผู้ชมคะตำรวจทหารนะคะรวมไปถึงฝ่ายปกครองที่จังหวัดกาฬสินธุ์ร่วมกันปิดล้อมจับผู้ต้องหารายหนึ่งค่ะเพราะว่าไปยิงตำรวจภาคที่4จนถึงขั้นบาดเจ็บสาหัสขณะเข้าจับกุมในคดียาเสพติดที่อำเภอหนองกุงศรีปฏิบัติการไล่จับตัวกันนี้นะคะใช้เวลายาวนานถึง3วันสุดท้ายไล่จับกุมกันในสวนยางพาราและก็ยาวมาจนถึงป่าอ้อยค่ะระยะทางกว่า2กิโลเมตรผู้ต้องหานี่จนมุมนะคะโดนยิงเข้าไปที่ต้นแขนด้านขวาและก็ถูกจับกลางป่าอ้อยบริเวณบ้านนามูลอำเภอดูนศาสตร์อำเภอกระนวนค่ะจังหวัดขอนแก่นนะคะเดี๋ยวชวนคุณผู้ชมไปดูจังหวะสุดท้ายของการไล่ล่ากันก่อนค่ะ
ครับ
ตามเลยตามเลยมันโดนแล้ว ได้แล้วได้แล้ว
120ได้แล้ว
ระวังระเบิดนะ
มาเร็ว
เก็บมาบ้า
ที่เข้ามาทีหลังเคลียร์ปืนหมดเคลียร์ปืนให้หมด
เหลืออยู่5 นัด
เหลือทั้งหมดอยู่นะ5 นัดยังไม่ยิงใช่ไหม ลูกกระสุน
ก็วุ่นวายนะครับตามภาพที่คุณผู้ชมเห็นวิ่งหนีกันตั้งแต่สวนยางทะลุไปจนถึงไร่อ้อยนะครับแล้วก็ไปถูกรวบตัวมาจนได้จะได้ยินเสียงปืนดังเป็นระยะระยะก็คือในคนนี้เนี่ยต่อสู้กับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็แถลงข่าวครับผู้บังคับการตำรวจภูธรที่กาฬสินธุ์ก็ชี้แจงว่านายคนนี้คนร้ายคือนายบัญญัติหรือหยัดพรหมมาเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับของศาลจังหวัดกาฬสินธุ์ข้อหาพยายามฆ่าเจ้าพนักงานข้อหาพยายามฆ่านี้มาจากเมื่อ3วันก่อนเจ้าหน้าที่เข้าไปบุกจับกรณีของยาเสพติดนี่แหละครับแล้วนายคนนี้ยิงต่อสู้จนเจ้าหน้าที่ตำรวจได้รับบาดเจ็บนี่คือพยายามฆ่าก่อนแต่พอตรวจสอบประวัติย้อนกลับไปนายบัญญัติมีข้อหาอยู่แล้วก็คือยาเสพติดตั้งแต่ปี
ค่ะ
50 ในพื้นที่กระนวนที่ขอนแก่นทำร้ายร่างกายผู้อื่นปี
ค่ะ
54 ในพื้นที่ของมุกดาหาร2คดีนี้ยังอยู่ระหว่างประกันตัวสู้คดีก็คือยังเป็นคนที่มีคดีติดตัวนะครับหลบหนีคดีกันอยู่ สาวไปอีกทีหนึ่งเจอคดีพยายามฆ่าผู้อื่นด้วยนะครับในพื้นที่ของหนองกุงศรีด้วยดังนั้นเจ้าหน้าที่ก็ยืนยันความจำเป็นแหละครับที่ต้องเข้าไปจับกุมเพราะถือเป็นบุคคลที่อันตรายแล้วก็มีประเด็นเกี่ยวกับของยาเสพติดด้วยครับ
ขณะที่จับกุมเนี่ย นายบัญญัติยังยิงต่อสู้นะครับยังยิงต่อสู้ของนี้มันเดิม อันนี้ผู้ต้องหาก็รับสารภาพนะบอกนะครับว่าเราเนี่ยครับไม่ได้ละเลยนะฮะ กรณีอย่างนี้นะครับเขาก็ต่อสู้ เพราะนั้นตำรวจผมนะครับผมสั่งไปในไลน์นะครับเมื่อวานเนี่ย แล้ววันที่เกิดเหตุเลยนะครับ3 มีนาเนี่ยทุกคนใส่เสื้อเกราะไว้นะครับ เพราะว่าถ้าหากเนี่ยนายบัญญัติเนี่ยถ้าจับไม่ได้ขึ้นมาเนี่ยอันตรายนะฮะ
ครับนี่ก็เป็นทางตำรวจนะครับก็แถลงเกี่ยวกับประเด็นนี้หลังจากที่ไปปิดพื้นที่ที่เกิดเหตุ3
ค่ะ
วัน 3 คืนไล่ล่าแบบนี้จนกว่าจะได้ตัว
สุดท้ายจนมุมหนีไม่รอดนะคะ